ดูสิมันเป็นแบบนี้ นี่น่ารักมากเลย อันนี้คือปืน
ตัวอะไรอ่ะพี่ตูนนี่กะ
ไม่ มันคือ ปืนแบบอันนี้ด้วยมีปลาปีบันย่ามันจะคอยงับคนที่ใจร้ายกับมัน มันไม่ใจร้ายกับเด็กๆนะ พี่ก็ยังเป็นเด็ก นี่อันนี้คือปืน เห็นไหมปืน ยิงหนูปุ้งโห แม่ทำไมตรงจมูกน้องเลือดออกอ่ะ
เล็บน้องอะลูก
โอ้ยไม่เป็นไงพี่รู้ว่าแม่ดึงแผลตัวออกแล้วมันก็เลยออก
ไม่ใช่ เอาเล็บข่วนหน้าตัวเอง
อย่างนี้นะ แล้วก็ <laughs> อันนี้คือตัวอะไร มันเหมือนแมงกะพรุนเนาะ อันนี้คือปากกา อันนี้คือ ที่ ไม่ใช่ให้เขียนนะ อันนี้คือยางลบ อันนี้คือปากกา เราถือแบบนี้แล้วเราก็เขียน แต่นี่มันเป็นกระดาษ เราก็เลยเขียนไม่ได้ นะ
อืม
นี่ และนี้คือที่ให้ อย่างนี้นะ อันนี้ด้วยนี่หนึ่งอัน อันนี้คือ ที่ปิดตา ที่ปิดตาอย่างเงี้ยนี่หนูสามารถนอนหลับได้แบบนี้ แต่ว่า มันไม่ได้อะพี่มีแล้ว แต่ว่าหนูยังเล็กอยู่ หนูยังใส่ยังไม่ได้ นะ
แข็งคอแข็งอะลูกง่วงนอนนะครับ อืม
ไม่นาน
น้องง่วงนอน